Hello Branding วันนี้เอเจนซี่กลัว เอ ไอ จริงหรอ
ความเป็นเอเจนซี่เนาะในวงการของการสร้างแบรนด์ ถ้าถามพี่พี่ไม่กลัว เอ ไอ นะ จากประสบการณ์ล่าสุดเนี้ยพี่ได้คุยกับลูกค้ารายหนึ่งค่ะ เขาก็เกิดแบบคำถามต่างๆ แล้วก็มีการตอบโต้กันไป สุดท้ายค่ะ ได้ตกลงทำงานด้วยกัน แล้วก็เลยได้ข้อสนทนาอันนึงว่าที่เขาเลือกเรา เพราะว่าเชื่อไหมคุณซินดี้และ Sita Agency เป็นที่ไม่กี่ที่ที่รับสายผม แล้วอธิบายทุกสิ่งอย่างให้ผมเข้าใจ ผมไปติดต่อในหลายๆเอเจนซี่เขาจะเริ่มต้นด้วยการที่ให้ผมส่งข้อมูลต่างๆเข้าไปทิ้งไว้ เวลาที่ผมมีคำถามเพิ่มเติม ผมไม่เคยได้รับการอธิบายเลย ขอบคุณมากๆเลยที่คุณซินดี้อธิบายหลายรอบโดยไม่รำคาญ ต้องบอกงี้ค่ะ เอ ไอ อ่ะสู้ซินดี้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าซินดี้อ่ะเข้าใจในความเป็นมนุษย์ด้วยกัน แล้วงานหลักๆของเราอะค่ะ เป็นที่ปรึกษา ต่อให้ เอ ไอ จะมีความฉลาดในการให้คำปรึกษาใดๆด้วยข้อมูล ร้อยแปดพันเก้า แต่ซินดี้ก็เชื่อว่าการทำงานในแบบมนุษย์กับมนุษย์ยังต้องใช้ emotional ต่างๆ ในความเป็นมนุษย์สื่อสารกันอยู่ดี และฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ใครที่อยากจะสร้าง branding แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะทำงานผ่านระบบอย่างเดียวเท่านั้น เพราะ branding เป็นการทำงานระหว่างสินค้าบริการและสื่อสารไปยังมนุษย์ ติดต่อหาเราได้นะคะ เรายินดีที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดและสร้างแบรนด์ไปพร้อมๆกับคุณ เพื่อจะทำให้สินค้าของคุณเข้าไปอยู่ในใจของคนด้วยกัน และสร้างยอดขายให้เติบโตได้อย่างแน่นอนค่ะ